เราทุกคนต่างรู้เรื่องราวของคลีโอพัตรา ราชินีแห่งอียิปต์ เธอมีรูปลักษณ์ที่ทำให้ผู้ชายหลงใหล และมีความเฉลียวฉลาดในการทำให้สงครามนั้นสงบลง หลายๆคนต่างก็อิจฉาตำนานของเธอผู้นี้ แต่ในฟิลิปปินส์นั้นก็มีผู้หญิงในตำนานคนหนึ่งเช่นกัน ซึ่งเธอก็คืออิเมลดา มีคนบอกว่าเมื่ออิเมลดามาถึงโลกนี้ ก็ได้ถูกกำหนดให้ไม่ได้เป็นผู้หญิงธรรมดาธรรมดา เธอนั้นมีประสบการณ์ทางด้านสงคราม โรคภัย และการเนรเทศ ซึ่งเธอหนีออกมาจากบ้านเกิดที่ยากจนของเธอเพียงลำพัง และไปต่อสู้ดิ้นรนอยู่ในเมืองที่เจริญรุ่งเรือง อิเมลดาได้เอาชนะความยากลำบากทั้งหมด และประสบความสำเร็จในท้ายที่สุด ด้วยความอุตสาหะอันน่าทึ่งของเธอเอง ในด้านของความงามนั้น อิเมลดาเป็นที่ชื่นชมของทุกคนเสมอ และในด้านของการเมือง เธอก็เป็นนักการเมืองที่สามารถควบคุมความคิดของผู้ชายได้ และยังเป็นนักการเมืองที่มีความฉลาดเฉียบแหลมมากอีกด้วย หลังจากแต่งงานแล้ว อิเมลดาได้ช่วยเฟอร์ดินานด์มาโกส สามีของเธอเองปกครองฟิลิปปินส์มาเป็นเวลา ยี่สิบ ปี ในช่วงเวลานั้น สิทธิ์ของเฟอร์ดินานด์มาโกสอยู่ในจุดสูงสุด และไม่มีใครสามารถต่อต้านเขาได้ แม้ว่าต่อมาเฟอร์ดินานด์มาโกสจะไม่ได้ปกครองฟิลิปปินส์ได้อีกแล้ว แต่อิเมลดายังคงสามารถนำครอบครัวของเธอหลบหนีการลงโทษของการดำเนินคดีทางศาลได้ และยังมีส่วนร่วมในการเลือกตั้งทางการเมือง อีกทั้งยังสามารถมีส่วนร่วมในการตัดสินใจในระดับชาติได้อีกด้วย บางคนอาจจะมีคำถามว่าผู้หญิงคนนี้ทำได้อย่างไร หรือว่าเป็นเพราะความงามของเธอที่ทำให้ทุกคนหลงใหล สวัสดีทุกคน นี่คือการสังเกตการณ์ของไฮโซ ถึงแม้ว่าทุกคนจะมีคำตอบอยู่ในใจแล้ว แต่รูปลักษณ์ที่สวยงามของอิเมลดานั้นก็เป็นปัจจัยสำคัญที่ไม่อาจมองข้ามได้จริงๆ ในตอนนั้นการได้รับการยอมรับจากอิเมลดาและได้เป็นเพื่อนกับเธอนับเป็นเรื่องที่โชคดีมาก ซึ่งนักการเมืองทุกคนต่างหลงใหลในความงามของเธอ ล้วนปรารถนาที่อยากจะเดินเล่นกับเธอในช่วงบ่าย และหวังที่จะได้ทานมื้อค่ำด้วยกันกับเธอ แม้ว่าอิเมลดาจะเข้าสู่วัยชราแล้ว แต่เสน่ห์ของเธอก็ยังคงอยู่ อิเมลดามีผมที่ยาวสีดำเงางาม ไหล่ที่เรียบเนียน ต้นคอที่เกลี้ยงเกลาและละเอียดอ่อน สิ่งที่น่าทึ่งที่สุดก็คือ ผิวที่ขาวดุจหิมะของเธอ และแม้ว่าเธอจะแก่และมีรอยย่นบนใบหน้าแล้ว แต่ก็ยังมีเสน่ห์ และก็ยังทำให้คนหลงใหลได้อยู่ ในฐานะที่เป็นผู้หญิงในตำนาน เรื่องราวของอิเมลดานั้นยังเคยได้รับการรวบรวมเป็นหนังสือชีวประวัติที่ขายดีในฟิลิปปินส์อีกด้วย ต่อไป ก็ลองมาฟังประสบการณ์ชีวิตของอิเมลดากัน ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า อิเมลดาเกิดในครอบครัวธรรมดาในกรุงมะนิลา นอกจากเธอแล้ว ในครอบครัวก็ยังมีลูกๆอีกหกคน และด้วยค่าครองชีพที่สูงลิ่ว ทำให้ครอบครัวยากจน จึงมักจะไม่สามารถกินอิ่มนอนหลับได้ และเวลาเจ็บป่วย ก็ไม่มีใครยินดีที่จะให้พวกเขายืมเงินอีกด้วย เพื่อที่จะได้ใช้ชีวิตต่อไป พ่อของอิเมลดาจึงต้องใช้บ้านในเมืองหลวงมะนิลาเป็นหลักประกันเพื่อชำระหนี้ ไม่มีที่อยู่อาศัยแล้ว ครอบครัวจึงจำต้องย้ายกลับไปที่บ้านเดิมในตักโลบัน ซึ่งเป็นสถานที่ที่ยากจน ไม่เจริญรุ่งเรืองเท่าในเมือง ต่อมา อิเมลดาค่อยๆเติบโตขึ้น และเมื่ออายุได้ สิบแปด ปี ก็ได้กลายเป็นคนที่หน้าตาดี ที่มีชื่อเสียงในท้องถิ่นนั้น ด้วยรูปลักษณ์ที่เหนือกว่าเด็กคนอื่น จึงทำให้เด็กผู้ชายหลายคนหลงรัก แต่พวกเขาต่างก็โดนเธอปฏิเสธ เพราะเธอไม่มีความคิดที่จะมีความรักในตอนนี้ เธอเพียงแค่ต้องการที่จะหลบหนีจากสถานที่ยากจน ที่ไร้ซึ่งความหวังใดๆเท่านั้น สองเดือนต่อมา เมืองตักโลบัน ได้จัดประกวดนางงามขึ้น อิเมลดาคิดว่านี่เป็นโอกาส และเธอก็ได้ลงทะเบียนโดยไม่ลังเลใดๆ บางที พระเจ้าอาจจะช่วยเธอในระหว่างการแข่งขันนั้น อิเมลดาไม่ได้เผชิญกับอุปสรรคใดๆเลย และสามารถคว้ารางวัลชนะเลิศมาได้ และในเวลานี้ ตำนานของเธอก็ได้เริ่มต้นขึ้น หลังจากการแข่งขัน อิเมลดากลายเป็นผู้หญิงที่มีชื่อเสียงที่สุดของย่านนี้ เธอไม่เพียงแต่มีรูปลักษณ์ที่ดึงดูดเพศตรงข้ามได้นับไม่ถ้วนเท่านั้น แต่เธอยังร้องเพลงได้ไพเราะอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นประชาชนทั่วไป หรือนักธุรกิจที่มีฐานะสูงส่ง ต่างก็อยากที่จะพบเจอกับเธอ อย่างไรก็ตาม อิเมลดารู้ดีว่านี่ยังไม่ใช่ชีวิตที่เธอต้องการ อุดมการณ์ของเธอยังไม่เป็นไปตามที่หวัง และต้องต่อสู้ต่อไป เพื่อให้ได้มาซึ่งความสุขที่แท้จริงของตนเอง เมื่ออายุได้ ยี่สิบสาม ปี อิเมลดาก็พร้อมที่จะนำเงินจำนวน ห้า เปโซ กลับไปยังเมืองหลวง เพื่อความอยู่รอด อิเมลดาทำงานเป็นพนักงานขายในร้านหนังสือดนตรี และทำงานพาร์ทไทม์เป็นนางแบบ ชีวิตที่น่าเบื่อนี้กินเวลานานหลายเดือน และต่อมาเธอก็เริ่มเบื่อหน่าย เพราะมันไม่ตรงกับความคาดหวังของเธอเลย หลังจากที่ได้คิดไม่กี่วัน อิเมลดาจึงตัดสินใจที่จะเปลี่ยนวิถีชีวิตของเธอ นั่นก็คือการเข้าร่วมการประกวดนางงามต่อไป และเธอก็ยังประสบความสำเร็จ ซึ่งผลลัพธ์ต่อมานั้น ได้พิสูจน์ให้เห็นว่าเธอได้เดิมพันถูกแล้ว อิเมลดาได้รับรางวัลเทพธิดาแห่งกรุงมะนิลาในการประกวดนางงามระดับประเทศของฟิลิปปินส์ หลังจากนั้น อิเมลดาก็มีชื่อเสียงมากขึ้นเรื่อยๆ นิตยสารจำนวนมากได้เชิญเธอมาถ่ายภาพหน้าปก ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือนิตยสาร This Week และภาพถ่ายจำนวนมากของอิเมลดาก็ได้ขึ้นปกในฉบับของวันวาเลนไทน์ ในเวลาไม่ถึงหนึ่งสัปดาห์ ทั้งประเทศได้รับรู้ถึงความสวยของอิเมลดา และเธอก็ได้กลายเป็นนางแบบที่ขึ้นหน้าปกนิตยสารของฟิลิปปินส์ นอกจากนี้ยังกลายเป็นผู้หญิงที่ผู้ชายอยากจะจีบ แม้แต่มาร์กอส สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรฟิลิปปินส์ก็ถูกความสวยของอิเมลดาเอาชนะจนได้ มาร์กอสอายุมากกว่าอิเมลดา สิบสอง ปี หลังจากที่พวกเขาคบกันในระยะเวลาสั้นๆแค่ สิบเอ็ด วัน พวกเขาก็ได้จัดงานแต่งงานขึ้น ซึ่งเป็นวันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในฟิลิปปินส์ และประชาชนจำนวนมากยังภูมิใจที่ได้เข้าร่วมในงานแต่งงานที่หรูหราของพวกเขา แต่หลังจากแต่งงานแล้ว อิเมลดากลับไม่พอใจกับชีวิตที่สงบ หลังจากที่ได้เป็นภรรยาของมาร์กอสแล้ว เธอก็มีความสนใจในเรื่องของการเมือง เพื่อให้บรรลุความทะเยอทะยานของตัวเอง เธอจึงเริ่มศึกษาพฤติกรรมของสามี วิธีการอยู่ร่วมกับตระกูลผู้ดี วิธีการกำหนดและวางแผน และวิธีการปลอบประโลมอารมณ์ของฝ่ายค้าน มาร์กอสค่อยๆตระหนักถึงพฤติกรรมที่ผิดปกติของภรรยา แต่เขาไม่ได้โกรธ และในทางตรงกันข้าม เขากลับรู้สึกมีความสุขมาก เพราะถือได้ว่านี่คือการเป็นภรรยาของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ที่มีคุณสมบัติเหมาะสม มาร์กอสมักจะพูดกับคนอื่นอย่างภาคภูมิใจอยู่บ่อยๆว่า การแต่งงานกับอิเมลดาเป็นการตัดสินใจที่ฉลาดที่สุดในชีวิตของฉัน และเพื่อที่จะช่วยสามีของเธอหาเสียง อิเมลดาได้มีโอกาสตามสามีของเธอไปในโอกาสต่างๆ และยังสามารถร้องเพลงเพื่อมวลชนในที่สาธารณะ ด้วยเหตุนี้ สิทธิและชื่อเสียงของมาร์กอสก็เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ด้วยความช่วยเหลือจากภรรยาของเขา ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า มาร์กอสที่อายุได้ สี่สิบแปด ปี ได้ประสบความสำเร็จในการเป็นประธานาธิบดีฟิลิปปินส์ และอิเมลดาก็ได้กลายเป็นสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งของฟิลิปปินส์ เพื่อรักษาเสถียรภาพทางอาชีพของสามี อิเมลดายังเข้าร่วมด้านการเมืองอีกด้วย เธอเคยเป็นนายกเทศมนตรีกรุงมะนิลา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสวัสดิการสังคม และเธอยังได้ไปเยือนหลายประเทศในฐานะทูตพิเศษของประธานาธิบดีอีกด้วย ด้วยอำนาจที่นับวันยิ่งเพิ่มขึ้นของอิเมลดา จึงทำให้การตัดสินใจของมาร์กอสถูกคัดค้านจากภรรยาของเขา ภรรยาที่เชื่อฟังและอ่อนโยน ได้กลายเป็นนักการเมืองที่ใช้เหตุผล แต่มาโกสนั้นก็ยังสามารถรับได้ เพราะตอนนี้เขาไม่สามารถปราศจากความช่วยเหลือจากภรรยาของเขาได้ หลังจากนั้นไม่นาน จากที่อิเมลดาเคยเป็นนายกเทศมนตรีกรุงมะนิลา ก็ได้ก้าวขึ้นไปสู่ตำแหน่งประธานในที่ประชุม ซึ่งตอนนี้บารมีของเธอนั้นเป็นอันดับสองรองจากมาโกสสามีของเธอ ทุกครั้งที่เธอเดินทางไปต่างประเทศ อิเมลดาจะสวมชุดพิเศษของฟิลิปปินส์ และเพราะดูเหมือนผีเสื้อ เธอจึงได้รับการยกย่องว่าเป็นมาดามบัตเตอร์ฟลาย นอกจากการเมืองแล้ว อิเมลดายังชอบเงินอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นเงินช่วยเหลือจากประเทศอื่นๆไปยังฟิลิปปินส์ หรือผลกำไรทางการค้าของผู้ประกอบการในประเทศ เธอล้วนจะแบ่งเอาเงินส่วนใหญ่ไป เพื่อแสดงถึงความสูงศักดิ์ของตัวเอง อิเมลดาจะใช้ชีวิตที่หรูหรากว่าคนรวยทั่วไป เธอซื้อสินค้าฟุ่มเฟือยในสหรัฐอเมริกา เข้าพักในโรงแรมหรู สะสมเครื่องประดับและเสื้อผ้า Limited Edition และแม้กระทั่งรองเท้ารุ่นเดียวกัน เธอก็ซื้อหมดทุกสี สิ่งที่แตกต่างจากคนธรรมดาทั่วไปก็คือ รองเท้าของเธอล้วนสั่งทำด้วยมือโดยช่างฝีมือในอิตาลี ด้านบนยังฝังประดับด้วยอัญมณีที่มีมูลค่าสูงอีกด้วย ถึงแม้จะไม่เข้าใจศิลปะ แต่อิเมลดาก็ได้มีนิสัยสะสมคอลเลกชันของงานศิลปะเช่นกัน เช่น ภาพวาดที่มีชื่อเสียงของปิกัสโซ แฟรกเนอร์ และมิเกลันเจโล ที่เต็มไปทั้งห้อง เพื่อความปรารถนาของตัวเอง อิเมลดาได้ขับไล่ประชาชน และสร้างสวนสัตว์ใหม่บนซากปรักหักพัง เพียงเพื่อจะได้ดูสัตว์ป่าที่จัดส่งมาจากประเทศอื่นๆ ความโหดร้ายเหล่านี้ได้สร้างความไม่พอใจให้กับผู้คนในฟิลิปปินส์ และการประท้วงก็ได้เริ่มขึ้นทั่วทั้งในประเทศ ภายใต้ความกดดันทางการเมืองอย่างมหาศาล มาโกสต้องตกลงที่จะจัดการเลือกตั้งรัฐสภา และคู่แข่งที่ใหญ่ที่สุดในตอนนั้นก็คือ อากิโน ภายใต้การรับประกันของมาโกส อากิโนที่อาศัยอยู่ต่างประเทศก็พร้อมที่จะบินกลับไปยังฟิลิปปินส์เพื่อการเลือกตั้ง แต่อากิโนนั้นไม่คิดว่าการกลับมาในครั้งนี้ เขาจะต้องจ่ายค่าตอบแทนเป็นชีวิตของเขาเอง ก่อนที่เครื่องบินจะมาถึงกรุงมะนิลา อิเมลดาได้ส่งคนไปรอคำสั่งอยู่รอบสนามบิน และทันทีที่อากิโนปรากฏตัว เธอก็จะทำให้เขาจากโลกนี้ไปตลอดกาล ว่ากันว่า อิเมลดาเคยรักกับอากิโนเมื่อตอนเป็นวัยรุ่น ถึงแม้ว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้จะไม่นานก็ตาม อย่างไรก็ตาม ความรู้สึกเป็นเรื่องตลกสำหรับนักการเมือง และด้วยเหตุนี้จึงทำให้อากิโนต้องถึงวาระเมื่อขึ้นเครื่องบิน และเขาก็ไม่สามารถมีชีวิตไปถึงฟิลิปปินส์ได้ หลังจากที่อากิโนได้จากโลกนี้ไปแล้ว การปฏิวัติใหม่ในฟิลิปปินส์ก็ได้ปะทุขึ้น ภรรยาของอากิโนได้รับสิทธิ์เข้าร่วมในการเลือกตั้งประธานาธิบดี และใช้โอกาสนี้เป็นการแก้แค้นให้กับสามีของเธอ ภรรยาของอากิโนได้นำผู้คนนับแสนล้อมรอบทำเนียบประธานาธิบดีเพื่อประท้วงการทุจริตของมาโกส โดยวิธีนี้ครอบครัวมาโกสซึ่งปกครองฟิลิปปินส์มานานกว่า ยี่สิบ ปี ก็ถูกประชาชนขับไล่ให้ออกจากทำเนียบประธานาธิบดี ให้ออกจากบ้านของพวกเขา และให้ออกจากฟิลิปปินส์อีกด้วย เมื่ออิเมลดาออกจากพระราชวังมาลากันยังแล้ว เธอได้ทิ้งรองเท้า สามพัน คู่ ถุงมือ สองพัน คู่ กระเป๋าใบเล็กมากกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย ใบ และชุดเดรสกว่า ห้าพัน ชุด ห้องแต่งตัวของอิเมลดาเต็มไปด้วยเครื่องสำอางแบรนด์เนมที่ถูกทิ้งเอาไว้ ชุดชั้นในแบรนด์เนม ถุงเท้าแบรนด์เนม และสิ่งของอย่างอื่นเต็มไปทั้งห้อง สิ่งที่ไม่คาดคิดก็คือ ภายในเวลาไม่กี่ปี อิเมลดาก็ได้หลบหนีการพิจารณาคดี และกลับมายังประเทศฟิลิปปินส์ เธอไม่เพียงแต่สามารถเข้าร่วมในการเลือกตั้ง และดำรงตำแหน่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอย่างต่อเนื่อง แม้แต่ลูกชายของเธอก็ได้เป็นนักการเมืองที่ได้รับความสนใจจากชนชั้นสูง และยังมีความสัมพันธ์ที่ดีกับประธานาธิบดีคนปัจจุบันอีกด้วย อะไรคือเหตุผลที่ทำให้คนฟิลิปปินส์เชื่อเธออีกครั้ง และกลับมาประเทศอย่างปลอดภัยได้ คำตอบก็คือ อิเมลดาเก่งในการใช้ความงามเพื่ออำพรางตัวเอง ในสารคดี แด่ลูก ผัว และตัวฉันเอง อิเมลดา มาโกส อิเมลดาได้กล่าวว่ามนุษย์ถูกหลอกได้ง่ายด้วยภาพลวง ดังนั้นจึงทิ้งการตัดสินใจของตัวเอง เพื่อเลือกมุมมองที่ยอมรับได้ง่ายที่สุด แทนที่จะคิดวิเคราะห์ประเด็นที่สำคัญอย่างใจเย็น ระบบการเลือกตั้งของประชาชนมีข้อบกพร่องในตัวเอง พวกเขาไม่ได้มุ่งเน้นไปที่ความสามารถของผู้สมัคร แต่กลับเป็นลักษณะที่โดดเด่นที่สุดของเขาเช่น หน้าตา อุปนิสัย และเสียงเป็นต้น และแม้ว่าอิเมลดาจะเป็นภรรยาของประธานาธิบดีระดับสูง แต่เธอได้อธิบายในที่สาธารณะว่า เธอเป็นแค่สาวชนบทที่ดิ้นรนต่อสู้ และทำงานอย่างหนักคนหนึ่งเท่านั้น อิเมลดารู้ถึงข้อบกพร่องของมนุษย์ เธอจึงทำให้ตัวเองกลายเป็นสาวน้อยจิตใจดี และประสบความสำเร็จด้วยความพยายามอย่างต่อเนื่องของเธอเอง หลังจากที่แต่งงานแล้ว เนื่องด้วยความไม่คุ้นเคยกับแรงกดดัน ในฐานะสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่ง เธอจึงถูกให้เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาล และในท้ายที่สุดก็ตระหนักได้ว่า หน้าที่ของเธอคือการทำให้ประชาชนชาวฟิลิปปินส์มีชีวิตที่มีความสุข ดังนั้นเธอจึงกลับมายังประเทศฟิลิปปินส์ ส่วนการหลบหนีไปยังประเทศสหรัฐอเมริกานั้น อิเมลดาปฏิเสธโดยอ้างว่าสหรัฐอเมริกาได้หลอกตนเข้าไปเอง และการทุจริตในประเทศนั้นไม่ได้เกิดจากตัวของเธอ แต่เกิดจากปัญหาที่มีอยู่เดิมแล้ว ด้วยเหตุนี้ อิเมลดาจึงได้รับการยอมรับจากชาวฟิลิปปินส์อีกครั้ง เธอทำงานในสถานที่ต่างๆ โดยใช้ทักษะที่ยอดเยี่ยมเพื่อให้ผู้คนลืมการกระทำของเธอในอดีต แต่ไม่ว่าคนคนหนึ่งจะเก่งเรื่องการปลอมตัวแค่ไหน ก็ไม่สามารถปกปิดความผิดของตัวเองได้ เพราะท้ายที่สุดแล้วก็จะต้องถูกลงโทษในวันหนึ่ง เพื่อนของอิเมลดาได้เปิดเผยว่า ภรรยาของประธานาธิบดีคนนี้ได้ทำสิ่งชั่วร้ายมากมาย ในขณะที่พวกเขาปกครองประเทศเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของตัวเอง อิเมลดาไม่เปิดโอกาสให้ฝ่ายค้านโต้แย้ง และได้ทำให้พวกเขาต้องจากโลกนี้ไป ในปี สองพันสิบแปด อิเมลดาที่อายุได้ แปดสิบเก้า ปี ได้ถูกดำเนินคดีอีกครั้ง ในข้อหาทุจริต และถูกตัดสินจำคุก สี่สิบสอง ปี ซึ่งคราวนี้เธอจะต้องสูญเสียเสรีภาพของเธอไปในที่สุด เรื่องทั้งหมดก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ คุณรู้สึกอย่างไรบ้างคะ หากว่าคุณชอบในคลิปวิดีโอของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ